เข้าสู่ช่วงหมาดอินเทรนด์แล้วค่ะ วันนี้พบกับพี่เป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะ เป็นที่รู้กันว่าพี่เป็ดนั้นชำนาญมาก ทั้งเรื่องโฆษณาประชาสัมพันธ์จัดอีเวนต์ไปจนกระทั่งถึงเรื่องของการกระตุ้นยอดขาย ซึ่งทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าการทำการตลาดนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Mart in Trend นะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันถึงเรื่องตลาดเครื่องดื่มนะคะเพราะเดนเองเนี่ยเป็นคนก็มีหลายท่านอะบอกว่าไม่ชอบดื่มน้ำเปล่าเลย ก็มีเดนเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งบางทีเรามีความรู้สึกเราเหนื่อยเราก็อยากดื่มอะไรที่สดชื่นอาจจะเป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมเอยหรือน้ำผลไม้น้ำสมุนไพรเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราดื่มแล้วชื่นใจนะคะแต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคนเนี่ยก็เริ่มที่จะผลิตอะไรที่จะช่วยบำรุงสุขภาพฉะนั้นเมื่อมีแบรนด์มากมายเนี่ยก็เลยทำให้แต่ละแบรนด์เนี่ยแข่งขันกันอย่างดุเดือด อยากจะเรียกว่าสงครามของ ตลาดเครื่องดื่มเลยนะคะเพราะว่าทุกคนก็แข่งกัน จัดแคมเปญต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งบางที่นะคะพาไปดูคอนเสิร์ตซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศโอ้โหเป็นอะไรที่ทำให้ ผู้บริโภคเนี่ย เริ่มที่จะแบบว่า มีอะไรที่น่าสนใจดึงดูดฉะนั้นก็อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบนะคะว่า เราอย่าเชื่อในคำโฆษณามากนักนั่นเองเนี่ยทำงานด้านโฆษณาก็จริงเนี่ยแต่ว่าในสถาบันการเงินหรือสถาบันต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของจรรยาบรรณแต่บางที่เนี่ยอาจจะใช้คำโฆษณาเกินความเป็นจริงอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าทำให้ผู้บริโภคเนี่ยอาจจะคล้อยตามหรืออาจจะเข้าใจผิดก็จะต้องระวังมากหน่อยนะคะเพราะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยไม่ทันได้ดูไม่ทันได้อ่านฉลากบางทีอยากให้อ่านฉลากของ ผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยจะบอกเลยว่ามีสารอาหารหรือมี คุณค่าทางอาหารอย่างไรฉะนั้นอย่าเอาคำโฆษณามาเป็นการตัดสินใจที่จะซื้อ สินค้านั้นๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ถ้าเราจะซื้อสินค้าเนี่ยวิธีการเนี่ยไม่ยากนะคะดิฉันเจอเพื่อนหลายคนแล้วบอกว่าการซื้อสินค้าดูจากสลากทั้งรอบขวดหรือตรงกล่องว่ามีส่วนผสมของอะไรฉะนั้นอ่านให้ละเอียดก่อนที่จะซื้อไม่ใช่ว่าพอเขาโฆษณาว่าจะพาไปทัวร์ยกแก๊งหรือแม้กระทั่งพาไป ฟังคอนเสิร์ตดีๆหรือช้อปปิ้งฟรีอันนี้ก็ต้อง อยู่ในวิจารณญาณของแต่ละท่านนั้นถ้าเป็นไปได้ก็จะต้อง ไตร่ตรองให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยซื้อผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะนั่นก็เป็นสงครามของตลาดเครื่องดื่มนะคะซึ่งยังมีอีกมากมายที่เรา จะต้องระวังในเรื่องของแคมเปญต่างๆนะคะเอาละค่ะวันนี้นั้นคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าจะเป็นช่วงของข่าวสังคม Social News นะคะ มีอีเวนต์สีสันมากมายให้ติดตามในช่วงหน้าค่ะ
รวมพลเหล่าเซเลบริตี้ใจบุญในงานการกุศลพิงค์โปโล
ตู้นี้น่ากดเพราะอะไรครับ
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราไปกดเงินแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบ คนมาจี้อย่างเงี้ยบาดเจ็บเงี้ยเขาจะจ่ายให้เลย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
เดี๋ยวนี้อาจจะต้องคิดใหม่ละ มองหาแต่ตู้ SCB ก็พอค่ะ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher & Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคม และความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24